ด้วยนะคะ เป็นเลขลับมีที่มาด้วยนะคะ จากคุณยาย
นี่ล่ะเลขได้
งวดก่อนได้สามห้าศูนย์มาตรงๆ แต่มันออกห้าศูนย์สามใช่ไหมคะ นั่นละเดี๋ยวเรามาตามกันต่อเด้อ
เลขสามตัวพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
เราวันตัดซื้อแต่หาศูนย์
อืม
ตัดเอาแต่
รัดเสื้อแต่ตัวท้ายมัน
เพราะว่าบ่มีเงินซื้อก็เลยซื้อแค่นั้น
เขาบ่ให้เซ็นว่าซั่น
เขาบ่ให้เซ็น
เราเว้าตรงแต่เด้ว่าเขาบ่ให้เซ็น
เขาบ่ให้เซ็นก็เลยได้มีเงินอยู่ส่ำนั้นก็เลยได้ซื้อแต่หาศูนย์วันนี้เราก็จะมาตามตามคุณยายนี่ล่ะว่าเราไปเอาเลขมาแต่ไสจั่งใดนำแล้วก็แต่ว่าก่อนอื่นถามคุณตาก่อนคุณตาฝันแม่นก่อน เดี๋ยวค่อยไปถามคุณยายจ้ะคุณยายเราเก็บผ้าอยู่ฝนจะตก เดี๋ยวคุณยายมาเด้ออาสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ กดแชร์ให้ด้วยคนละหนึ่งแชร์นะคะ น้ำตาเทียน
อยู่ไสล่ะเดี๋ยวไปเอามา
อยู่ไสล่ะน้ำตาเทียน
โอ้คือว่าเลขน้ำตาเทียนเป็นจังใดขอ
เด้ออยู่หั่นเด้อ
ได้โตใดก็ปู
ว่างอยู่หั่นล่ะเอา เอ้าคือคืมบัดนี่
เฮ็ดหลายพดไว้ปูเฮ็ดเที่ยเดียวก็บ่โอ้เฮ็ดทั้งสามตัวสองตัวตีเอาอยู่ในนี่ก็ถือกแล้วปู
เอามาให้ FC เบิ่งแหน่งวดก่อนน่ะเพิ่นเบิ่งเป็นตัวใด
เบิ่งเป็นตัวใดก็ปูเสียดายนะที่ว่าเสียดาย
นี่ล่ะนี่ล่ะ
นี่นะสองตัวนี่ติ
เออ เออเก้าแปด
บัดใดตัวนี้มันเป็นแปดไทยว่าซั่นแล้วว่า
ใจ
เมื่อนั้นเมื่อนั้นนั่นข่อยทักอยู่บ่แม่นเก้าแปดหกแปดบ่ปูว่าซั่นตัวนี้บ่แม่นเลขแปดไทยบ่เลยว่าอยู่
ก็ไปกับว่าตามมันตกเลขของแต่ว่าย้ายนี่ว่าเก้าแปดตลอดเลย
อืม
เอาเบิ่งออก
ยังบ่ฟังเรา
อืมบ่สนใจเพราะว่า
บ่สนใจเอาปูถือ
เฮ็ดออกมาซื่อๆนี่นะ
โอ้
เฮ็ดมาบ่เล่นบ่ซื้อเฮ็ดออกมาให้แนมว่าจะให้น้องให้นุ่งจังซี่ล่ะมาลายพอมีแนวเบิ่ง
อืม
เซาเล่นเลขมาโดนแล้ว
พ่อพ่อเป็นแนวทาง
เออเพราะเป็นแนวทางเฮ็ดไว้ที่ตั้งว่านี่ก็สิเฮ็ดอยู่เด้วันพุธ
จ้า สิเฮ็ดวันพุธ
เออวันพุธ
มื้อนี้ที่ล่ะปู่วันพุธ
วันพุธบ่เฮ็ดพุธนี่มันยังไกล
โอ้
พุดนี่บ่เอา
พุธจ้อๆก่อนแม่นบ่
เออ พุธจะจ้อพุธหนา
พุดหนา
แต่ว่าได้ยินว่าฝันแล้วดิดอปู่แม่นบ่
ฝันฝันแต่ว่ามันเกี่ยวเลขนี่เก่งออกมา อันนี้มันเป็นเลขเก่งเนี่ยฝัน นี่แหละมัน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 ติดหาหนึ่งเอาเพิ่นเลขฝันน่ะมันมาเข้าอยู่กับเลขเก่งในล็อกนี่
จ้า
แปดหนึ่งนี่มันเป็นแปดศูนย์ก็ได้เด้อเลข
ให้เบิ่งที่ละน้ำตาเทียน
อืมนั่นตาเทียบ
คืองามแท้
เป็นตัวใดก็ปู
ฮะ
ฝันนั่นน่ะ เป็นตัวใดก็เก่งไว้ฝันไว้
เป็นหาหนึ่งเป็นหาหนึ่งเป็นหาหนึ่งกับสี่หนึ่งฝันว่ามีเอหนึ่งมันอันจักว่าเอาลูกมาตัดใส่ผันคือจังอัน แม่เขาบอกกันปอกนี่ไหมดองพุ่นไหม เขาเจ้าอยู่อุตรดิตถ์พุ่นดิผันผันว่าอีอัน เนี่ยคือจังอีอัน แก้มเนี่ย มันเป็นสาวแล้วเด้มันฝันว่าคือจังมันได้ลูกนี่เฮ้ยสี่หนึ่งผันมีบักปอกน้ำนี่มีพอมันน้ำว่ามันหาหนึ่งสี่หนึ่งบ่น้อเด็กนี่ว่าซั่นแหมลูกจะมันลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายบ่รู้จักฝันไปจังไดคือฝันกับผู้กับไผไปจังฝันหน่อยๆจังซั่นว่าซั่นก็เลยมาเฮ็ดเฮ็ดเลขเก่งเลขเขาเบิ่งเบิ่งแล้วมัน มันเข้าในล็อก นี่ล่ะซุมเข้าในล็อกเฮ็ดไว้นี่ มีเลขอยู่หกตัวนี่
อืม
นี่เลขหกตัวนี่
มีเลขอยู่หกตัว
เออ
ซุ่ม
นี่มีเลขอยู่หกตัวเลขติดเก้ามันจะมีเก้าสามมันเฮ็ดไว้ตัวใดนะเนาะเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดนี่ เลขสามคู่
เขียนเดียวเขียนมันตัวน้อย
เลขที่เก้าโอ้ยกระดาษมันก็อ่อนทีนี่ไหม
โอ้ อันฟันน่ะสี่ศูนย์สี่หนึ่ง
อืม
ห้าหนึ่งห้า
สี่ศูนย์กับหาหนึ่ง
อ๋อสี่ศูนย์กับห้าหนึ่ง
อืม
เอาดินสอเอามาพอ
อืมบาดนี้เลขอันเก่งนี่อยู่ทั้งล่างนี่แม่นบ่ติดเก้านี่บ่
เลขเอ่ออันเลขหกตัวเนี่ยละเลขเก่งไง
อ๋อ
เนี่ยมันมีเลขหกตัวอยู่ในทั้ง
โอ้มันเลขเข้ากันกับฝัน
มันเลขเขากับฝัน
จ้า
อ่าบาทนี่เลขกัน <laughs> บ่ฝันเลขกัน นั่นนี่เก่งออกคือกันนะเก่งออกสามตัวหนึ่งเนี่ย มันมีเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดเท่านั้น
จ้า
อืมเลขเป่าก็เขียนไว้นี่กันเป่าเป่าห้าห้าเท่านั้น
คันคันเป่าสิมาหาหา
เออ
เลขสามตัวไหนปูอีหยังน่ะ
นี่ ใช่
อันเด้สี่ศูนย์เจ็ดน่ะแค่มันเป่าน่ะ
ลายมองไม่เห็นกล้องอยู่อีกทางยกอีกทาง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่จ้ะ
อันนี้ก็อยู่ในล็อกคือกันนี่บ่มันฝันเด้อ
ค่ะ
จักอยู่ไสบรรทัด
อยู่ในล็อก
บ่แม่นฝันอยู่ในล็อก
อืมอยู่ในล็อก
จ้า
อืม
เลขฝันตัวใดกว่าปู่
เลขฝันมันเป็นหาหนึ่งกับสี่หนึ่งสี่หนึ่งมันก็เป็นสี่ศูนย์เลยแต่ว่าเฮ็ดสี่ศูนย์
ฝันคือสี่ศูนย์กับสี่หนึ่ง
เออสี่ศูนย์สี่หนึ่ง กับหาหนึ่งเนี่ยละเฮ็ดไว้
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
มันก็มีสี่ศูนย์สี่หนึ่งอยู่นี่เขียนไว้
วันนี้ห้าแปดแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่คือหยังก็จ้า
เออ ฮะ
ห้าแปดแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์นี่มันคือเลขหยัง
ใช่เลยเฮ็ดไว้เลยก็ลืมดิเลขเก่งตัว
เลขเก่ง
คำนวณ
อ่าเลขคำนวณ
ห้าแปดแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์มันนี่คือว่าเลขติด เลขติดเก้านี่กับเลขเก่งคือกันบ่
เออเลขเก้าก็ก็เป็นเลขมักที่สิดอกอ่า
เลขมัก
ถ้ามันมาเก้ามันสิมาจังซี่หั้นนะ
อ๋อ เลขมักคือ
เออเลขมัก
เก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดมันคือสิหลายแถบัดนี้
นี่อะมีเลขสามคู่
เออเท่านั้นล่ะ
เลขที่เก้า
สามตัวคือสี่ศูนย์เจ็ด
เออแต่ว่าเลขอันเลขเก่งน่ะมัน มันมีอยู่หกหกคู่ เลขเปาเลขเปามีคู่เดียว
แป๊บหนึ่งเด้อค่ะ FC แป๊บหนึ่ง
พอท่านแล้วเด้อนี่
เดี๋ยวค่อยเบิ่งชัดๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวตอน
เดี๋ยวถ้าฟังเลขมีที่มานำเด้อเพราะว่ามีเลขมีที่มานำอีกจ้า
ฝันมันก็ฝันบ่คัก
มักตัวใดที่สุดจ้าปู
ก็เพิ่นมักนี่มันก็มักสี่ศูนย์สี่ศูนย์กับห้าหนึ่งบ่อยู่นี่ใช่ละนี่ละจะมักนี่ละฝันน่ะติดห้าหนึ่งนี่แหละ
มักบ่ปู
เออมัก
มักตัวใดก็จ้า
อืมอืมแต่มาตัวมักเลย
สี่ศูนย์กับหาหนึ่ง
มักสี่ศูนย์กับหาหนึ่งแม่นบ่
อืม
อืม
เด็กมาก
เลขมักเนาะ
เอาชูบเอาเบิ่งดูเน็ตสิไปแล้วบ่มีสัญญาณ
มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะอยู่นี่มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
ไปซะเนาะ FC เลยสิบ่ได้ฟังเลข
เอาเอามามาเร็ว เอาปูนี่มันก็ตัวใหญ่
เขียนออกแล้วบ่
เขียนแล้ว
เอ้าเอาไปเขียนเจริญ
เขาเขียนว่างหัน
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ขออภัยนะคะสัญญาณหาย
ห้าแปดแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์
สัญญาณบดี
เก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดห้าห้าเออ
มันเบลอสัญญาณบ่มีจ้ะ
สี่เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ดเลขสามตัวอืม
เออเพอเวอร์เลยบาดนี้พี่น้อง เอา
หืม
ชัดเจนไปบาดนี้
มันคือมืดแท้บุกล้องนี่
พี่น้องอยู่นี่หกพันคน
มักตัวใดก็เรียกเอา ว่ามันเลขมันที่อยู่นี่ละอยัน
อืมมักตัวใดเรียกเอาเลข
มันบ่ทันได้ฝันแน่นๆแจ้นๆประกอบอยู่นี่
อืม
อืม
ภาพมั่วพอสัญญาณมันบ่ดี
ให้ได้เฮ็ดได้น้ำตาเทียนก่อนมันจะมีส่วนประกอบหลาย
จ้ะ
เฮ็ดวันพุธออกมาออกมาไล่เอาโลดวันพุธหน้าเนี่ย จำไว้ออกมาไล่ไว้นี่เอาอยู่นี่เดิเอาอยู่หน้าอั่นปู่นาคนี่เดิบ่ได้เอาอยู่ในเรือนเด้
จ้า
ชัดไปจ้าบานนี้มั่วบ่มัวไหมคะ ตอนนี้มัวไหมภาพเดี๋ยวเช็คเบิ่งก่อนมันเป็นสัญญาณมันมั่วบ่เอาได้แล้วแล้วเนาะบานนี้จ้าเอาเบิ่งอยู่นี่มันชัดอยู่
เห็นบ่ได้
ชัดโอเค เดี๋ยวรอฟังเลขมีที่มาซะได้ย่าอันนี้เลขจากคุณตาก่อนเนาะวันนี้รอฟังเลขมีที่มาจ้าสักครู่นะคะ มีเลขมีที่มาพอย่าเด็
อันเด้บ่แม่นลุงสู้บ่
แม่นหยัง
แม่นลุงสู้บ่
เนาะไปขอบคุณครับ
ว่า
ครับ
ครับ
ได้ล่ะ
จ้า
แล้วล่ะยายมาแต่ไส
โอ้บ่ครับ มือเทียบที่ขากล้องโดนในโลกาข้าเดียวเพิ่งจะบอกทำงานผู้ใด
เดี๋ยว
เห็น
อ่า
รอเลขมีที่มานะคะ
บ่ล่ะ
อันนี้เป็นเลขฝันกับสูตรคำนวณคุณตาอยู่
บ่
อ่ะ
บ่บ่ไป
เอิ้นยามาเว้าสู่ฟังแหน่เลขมีที่มาเล่านะให้ FC เพิ่นรอ
มื้อใดสิได้ติ
ชัดบ่
อ่า
เดี๋ยว
ให้เรานั่งคู่กันนะแม่เก้าอี้ให้เรายับว่านี้
ชัดจ้าปู่ ย่านั่งอีกย่า
เอ๊ะเป็นบอกเลขทั้งสองระแบบ
หนึ่งสองแล้วบาด
ทั้งสองแล้วเราเราได้เลขมีที่มามาเด้
โอ้ยเข้าให้ท่านนี่แม่
ยับมาอีกย่ามัน
ฮะ
บ่ได้ยินดิ
ย่า
นั่น
คุณยายก็มักเลขคือกัน ซื้อ
คนมักเลข
ซื้อเลขบ่ตัดซื้อหมด
อืม
ก็เลยบ่ได้เงิน
ซื้อบ่กลับ
บ่กลับพร้อม ได้เลขมีที่มาอ่าอิหยังก่อตัวใดก่อย่า
สามห้าศูนย์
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 บาทนี้พันไปซื้อแต่ห้าศูนย์
ซื้อแต่ห้าศูนย์กับเก้าสอง
อืมก็เลยบ่ได้
อืม
บาทนี้สิได้มามือใด
มันมันมันเฒ่าแล้วมันบ่
ย่าเลขมีที่มานี่
บ่รู้
มัน
บ่รู้เขาได้มาให้ก็จังค่อยสิเว้าสู่ฟัง
เออเขาว่าได้มาให้พุ่นละ
จ้า
คันเขาบ่ได้มาให้ก็
ปูเอาลงซะจ้า
สิบ่รู้จักสิเว้าบัดนี้
ปาดถูกตั้งว่าสามโตเนาะ
ใส่ใส่มีใบที่เขาเอามาให้บ่ยาผู้ใดเอามาให้ลูกชายบ่
ได้อยู่เด้มันได้มันได้บัด
ใส่ใบนั่นอยู่ไสยาเก็บ
ได้บัดจ้อๆ
เนี่ย
แล้วบ่
ตัว
เราเลยสิได้ย่างอีกแล้วถือไปไว้นะ
พู้นล่ะอยู่ถงพู้นแหล้ว
เราก็เก็บอีก
สิเอาอยู่บ่
เก็บตัว
สิเบิ่งอยู่บ่
เอาลายมือที่เขาเขียนมาให้
มันว่าบ่มีหัว เขามาให้
สีสังกะสีซะย่างดูหลาย
เดี๋ยวย่าเลาไปเอาหลักฐานมาให้เด้อจ้ะสิเว้าสู่ฟังเลาเว้าสู่ฟังแล้วล่ะว่า มื้อนั้นน่ะลูกชายเลาลูกชายเลาได้มาสองงวดแล้วสามตัวน่ะจ้ะได้สี่ห้าศูนย์สี่งวดนั้นสามตัวแล้วก็มางวดนี้สามห้าศูนย์
หวัดดีจ้าแม่ขาว
สามตัว เลาถูกสองงวดแล้วลูกชายน่ะบัดนี้เอามาให้แม่ซื้อก็คือคุณยายนี่ล่ะ
สองงวด โอ้ได้มาเทื่อละสามตัวพุ่นตัวนี้
แต่ว่าคุณยายบ่มีเงินซื้อซื้อตั้งแต่ตัดแต่ท้ายเล่นห้าศูนย์
เขาบ่ให้กูเซ็นว่าซั่น
เขาให้ห้าเขาให้สามห้าศูนย์ก็เลยซื้อแต่ห้าศูนย์เพราะว่าบ่มีเงินซื้อ
อืม
เขาบ่ให้เซ็นร้านเขาบ่ให้เซ็นว่าซั้นก็เลยได้ซื้อแต่ห้าศูนย์กับเก้าสอง
อืม
เขาให้มาสามห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์แล้วก็เก้าสองส่ำนี้แต่ว่าลูกชายเลาน่ะถูกอยู่แต่ว่าเพิ่นซื้อบ่หลายดอกถูกแต่โต๊ดว่าซั้นลูกชายน่ะ
เท่านี้หนึ่ง นี่ล่ะติเพิ่นเขียนให้แบบนี้ล่ะติ
อืม
เขียนใส่กระดาษปฏิทินพร้อม
อืม นี่แหละ
นี่คืออันที่เขาเอามาให้
เคยไปอยู่จ้า เคยไปอยู่ แม่ขาวเคยไปหาปู่578อยู่ เอ้า
นี่ก็
ปู่578ตายว่าซั่น
เอา
แม่รัดปู่578มรณะแล้วจ้าว่าซั่น
อ้าวบ่รู้แล้ว
โอ้ย
เอาอีใส่ละมือเด้อ
เอาเอาเอาเสียใจนำเด้อจ้า
นี่จ้ะ
ให้ปู่ไปดีถึงสุข สู่คติ สุคติเนาะแม่ขาวเนาะแม่รัดเคยไปหาเล่าอยู่
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดแปดติมันตายติ
มันมันสิออกหาเจ็ดแปดซะบ่งอน
ปู่ 578
อันนี้คือ
ตายมันตายเป็นอยู่บ่เด้
งวดที่สองแล้วนะครับที่
บ่แม่นเลขตายดิปู่
คนโตคนน่ะ
ชื่อปู่
โตคน
ซื้อปูซื่อๆ
อืม
นี่นะจ้ะเลขที่เพิ่นได้มาสามห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์แล้วก็เก้าสองงวดที่ผ่านมาคือเลขมีที่มานะคะยาเราตัดซื้อตั้งแต่หาศูนย์กับเก้าสองแค่นั้นเพราะว่าบ่มีเงินซื้อเขาบ่ให้เซ็นว่าซั่น
อืม
บัดนี้ก็รอลูกชายไปเอามาให้อีกตัวนี้เลข
ใส่
งวด
ก็
ดูแม่
ก่อนได้หาศูนย์สี่ตรงๆกันบ่
รออยู่นั่นล่ะก็ หา
แม่น
นั่นเด้
เบิ่งดูนี่เด้นี่เบิ่งดู
หาเขา
มาทั้ง450
หา
350เลขมีที่มาแหมแค้นอยู่เด้นี่
อืม
เดี๋ยวรอเพิ่นไปเอามาให้อีก เดี๋ยวเราจั่งมาตามกันอีกเนาะ
มา งวดก่อนนี่สิแม่นมาตัวนี้บ่นี่ย่ามาจั่งซี้แม่นบ่
เอองวดก่อน
อ้าวเดี๋ยวเรารอเลขมีที่มาจาก
งวดก่อนหา หาสี่ศูนย์
จากจากคุณยายเด้อจ้ะอุ้ยไล่ทำทายบาดนี้
งวดรุ่นมันหาอันมันเป็นหาศูนย์สาม
เนี่ย
สามหาศูนย์
มันสามหาศูนย์
นี่เพิ่นเขียนใส่กระดาษมาจั่งซี้จ้ะ
อืมมันออกหาศูนย์สาม
อันนี้เป็นเลขมีที่มาจากคุณยาย
โอ้แม่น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 ตามได้ตามได้
ของคุณตาฝันแม่นจ้ะ ลูกชายเอามาให้ว่าซั่นสองงวดนี้ ถ้าได้มาอีกงวดนี้จะเป็นงวดที่สามแม่นบ่ย่า
อืม
เท่านี้หนึ่งเด้สามห้าศูนย์สี่ห้าศูนย์กับสองโตเก้าสองถ้าตัดเลนกับสามห้าสามศูนย์ห้าศูนย์เท่านั้น
สัญญาณบ่ค่อยมี
เออมันก็ได้ยากพวกขายเลขเนาะมันขายไปซื้อขายยากเฮาตัวมัน
บัดนี้เราก็เลยบ่มีเงินซื้อ
มันบ่ขายให้เฮา
เลยตัดซื้อแต่ห้าศูนย์แต่ว่าผู้ลูกชายเอามานั่นได้อยู่
มันสิซื้อยากแล้วก็เลยบ่อยากซื้อ
ได้โต๊ด แม่นบ่ย่าเอารอเด้อจ้าพิมพ์รอเดี๋ยวสิพามาตาม
ได้ตัว
รอเด้อรอเด้อจ้าเดี๋ยวมาตามเลข ที่มีที่มาคุณยายนะคะ
ใส่ละให้เราจับไปพิมพ์รอดน่ะ
นี่มันเขียนใหม่ดูเบลเงินต้องเอาตามลายมือ
บ่เอาให้เราเอา
มัน
พิมพ์
จับให้แหน่
บ่เห็นดอก
รอ
เอาเขียนเพิ่มก็ได้
เบิ่งเดี๋ยว
พิมพ์รอต้องรอนะ มันต้องมันต้องตามก็ไม่รู้ว่าจะมาวันไหน
พิมพ์รอเด้อพี่น้องพิมพ์รอเด้อนี่
แต่เลขออกซุ่มออกมาแล้วติ
พิมพ์รอพิมพ์รอ
ซุ่มใหม่บ่รู้
แต้มเดียวนึงเนาะยางกับงวดก่อนเนาะ
อืม
งวดก่อนมันออกห้าศูนย์สี่
อืม
ก่อนไปหันบัดงวดบางพานนั่นงวด มาออกห้าศูนย์สาม
อืมก็คือให้ว่าออกตัวเก่าเนาะ
อืม
จ้ากินกันจ้อโพด
เลข เลขมันชอบออกแต่ตัวเก่ากลับไปกลับมาอยู่หั่นน่ะ
จ้า มาก็สิเขียนตืม
สลับจับกัน
เขียนตามทับลายมือเพิ่นนี่ละ
รอนะคะ รอเลขมีที่มาจากลูกชายคุณยาย เลขลูกชายไปเอามานะคะ คุณยายเราก็บ่รู้ดอกว่าเอามาจากไสแต่ว่า ลูกชายเอามาให้คุณยายซื้อ แต่ว่าคุณยายก็ซื้อตั้งแต่ตัดท้ายเลน50เพราะว่าบ่มีเงิน เขาบ่ให้เซ็นกับสองตัวที่เขาได้มาคือ92คันออก 92นี่ถูกบนล่างมันไปออก98
เดี๋ยว นี่เขียนทับเราดิญาชัดบ่บัดนี้
อ่าเขียนทับเพราะว่ามันเป็นปากกานั่นเนาะ
แกล้งแหละ
แกล้งบ่
อืม
แต่ย่าหันมาบัดนี้จ้า
เพิ่นแกล้งปานใด
งวดก่อนงวดก่อนที่ได้มามีแค่นี้นะคะ
แกล้งจ้างปางบ่บาดนี่
เนี่ย นี่คือใบที่เขาฉีกจากปฏิทินมาเขียนเอากระดาษหนังสือพิมพ์เอ้ยกระดาษปฏิทินเขียนมาให้คุณยายซื้อตัวนี้ได้ยายเขาบอกสิบ่จ้าแต่ว่าหักไปไปซื้ออยู่
ไปซื้ออยู่
แต่ว่า
หั้งบ่เอาเบิด
ซื้อแต่ตัวใดจ้า
ซื้อแต่ห้าศูนย์กับเก้าสอง
อืม
งบหน่อย
ดวงดีคักเด้
ทุนหน่อย ทุนหน่อย มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
อัน อันเขาให้เซ็นสิถูกจักบาทคันแม่นซื้อสิซื้อจักบาทจ้า
มันซื้อยาก
โอ้ย บ่หลายดอกก็แม่นให้เซ็นก็
ยานพันนี่ล่ะ
บ้านเรา
ว่าอย่างหนักก็สิสองเท่านั้น
สองก็คือได้
สองตัว
เออสองโตเท่านั้น
สองพันแค่นี้ละจ้าผู้เฒ่า
อืม
บ้านเฮาบ้านๆเนาะ
ก็เงินเดือนผู้เฒ่าไปซื้อเนาะ
เออ บ้านนาทรายพุ่นมันจั่งค่อยซื้อง่ายขายง่าย
เอาจ้า
เดี๋ยวรอนะคะ พิมพ์รอเลย
บ้านเรามันยาก ทองขายตัวละบาท
เดี๋ยวถามนะเลขตัวนี้ตั้งแต่งวดก่อนแม่นบ่ยา
อืมอืม
เลขมีที่มาแม่นบ่จ้า
อืม
เอาพิมพ์รอเด้อพี่น้อง แม่นมาสองงวดแล้วเพิ่นให้มาสองงวดแล้ว งวดก่อนนี่ให้สี่ห้าศูนย์แม่นบ่งวดน้องพานนี่ให้ให้สามห้าศูนย์กับเก้าสองกับสี่ห้าศูนย์
สามตัวสองหางแล้วก็สองตัวหางหนึ่งแค่นั้น
ได้ล่ะ
อันเด้ชัดแล้ว
รอรอลูกชายเราไปเอามาให้จ้า
เดี๋ยวซูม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 
เลขลูกชายเอามา แต่ว่าผู้เอามาก็ได้อยู่ได้โต๊ด
ปู่แท้ๆน้องเบลบ่ครับ
แม่น
แม่นจ้ะสายเลือด เดียวกันนะคะ ปู่กับย่านี่ล่ะ ตาฝันแม่นก็เป็นคุณตา คุณปู่ มีศักดิ์เป็นปู่กับย่านะคะ
เป็นพี่เขยของเฮห้านะครับ คุณยายคือพี่สาวเฮห้าพระรวย
คุณยายคือ พี่สาวแท้ๆของ
ของพ่อ
แมน
พ่อเฮฮาเลยจ้ะคุณยายเป็นพี่สาวแท้ๆของพ่อเฮฮาเด้อจ้ะคุณตาก็เป็น
พี่เขย
พี่อ้าย
พี่อ้ายพี่เขยเนาะนี่แหละ
อืม ซ้ำพอซ้ำแม่ก็ว่าได้
ลูกหลานออกมาก็เลยเอิ้นปู่เอิ้นย่าคันสิเอิ้นแม่ป้าพ่อลุงมันก็บ่คือ
เอาบานี้เลขตาฝันแม่น ถ่ายคลิป
อะย่า
นั่นเลขมีที่มาพิมพ์รอได้อพี่น้องเด้อ
ย่าเก็บไว้อีกย่าเก็บไว้ถ้าเบิ่งมัน
ในคลิปนี้
เก็บไว้เด้อจ้า
เก็บไว้แต่เบิ่ง
ในคลิปนี้มีสองประเด็นสองอย่าง
อ้ามันเหลียใจเด้
อยากให้เบิ่งให้ได้บุ
นะครับ
จับบ่แม่
อือ
ไปจกเห็นอยู่ถงโลดว่ามัน
จ้า
อืม
เอาถิ่มแล้ว
จ้ะปู่ป่วยเป็นมะเร็งเพิ่งจะบ่ทันเดือน โอ้ย เสียใจนำเลาเนาะมรณภาพ มื้อใดจ้าแม่ขาว เลามรณะมื้อใดจ้าว่าสิได้
อันนี้เป็นเลขคุณตาฝันแม่นเด้อจ้าบ่เกี่ยวกับเลขมีที่มาเนาะ เลขมีที่มาต้องรอคุณยายนะคะ ส่วนเลขคำนวณแล้วก็เลขฝันก็คือแยกเป็นชัดเจนแล้วเลขฝันก็คือคำว่าฝันนั่นแหละค่ะสามตัวสี่ศูนย์สี่หนึ่งหาหนึ่งเลข เลขสูตรคำนวณก็หาแปดแปดหนึ่งเจ็ดศูนย์บัดนี้เลขมักติดเก้าคือเก้าสามเก้าห้าเก้าเจ็ดแต่ถ้ามันเบิ้ลมันสิเบิ้ลหาหาว่าสันแม่นบ่จ้างวดนี้
แม่น
ถ้ามักเลขเบิ้ลก็คือหาหาสี่ศูนย์เจ็ดได้จ้ะมาแตาใส
หือ
สี่ศูนย์เจ็ดสามตัว
407ก็มักเลขมักดอก
สี่ศูนย์เจ็ดก็เป็นเลขมักคือกัน
เลขเออเลขไปทางแนม
เลขคิดมัก
อืมเลขคิดมัก
คิดมักไว้ถ้าแนมว่าซั่น
คาดว่า คันมันมาสามตัวคาดว่ามันจะมาจั่งซี้นะเลยเป็นว่าเป็นเลขมัก
อืม จ้า
คนละอย่างกับของคุณยายเด้อของคุณยายเป็นเลขมีที่มานะคะ เลขของคุณตาก็ได้แล้ว รอเลขคุณยายได้จ้าเดี๋ยวมาตามให้นัดรอลูกชายเขาก่อน
สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาที โอ้มื้อนี้โอ้ตอนนี้กี่โมงแล้วล่ะแม่ขาว
อืมอะโอเคพี่น้องอ่าขอบคุณ FC ขอบคุณคุณตายคุณยายมาก ๆ นะครับ